โอเคกราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิว deck นะครับผม deck สุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือ deck Annedisonge นั่นเอง แต่ต้องกราบขออภัยในคลิปก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้ที่ทำคลิปเฟรเซียออกไปนะครับก็คือทำในจังหวะที่ผมเนี่ยค่อนข้างจะเสียงอู้อี้เพราะว่าเป็นหวัดนะครับผมบวกกับไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ใจอยากจะทำนะครับผมพอพอทำออกไปปุ๊บเสียงมันอู้อี้นะครับผมบวกกับผมเนี่ยตัดต่อแล้วก็ใส่เพลงลงไปเนี่ยค่อนข้างจะเสียงดังไปสักนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ชุดฟาเรเซียเดี๋ยวผมจะซ่อมคลิปนะครับผมในเรื่องของการอัดใหม่นะครับผมเนาะโอเคครับสำหรับธาตุน้ำมีตัวเล่นอะไรบ้างที่ผมโมใน deck นะครับผมก็ไปดูกันเลยครับผมสำหรับตัวแรกที่ผมใส่นะครับผมนั่นก็คือปา อังเดนะครับผมต้องบอกว่าผมใส่สี่ตัวเลยนะครับผมอ่าใส่สี่ใบอ่าค่าไล่สี่นะครับผมแล้วก็ธาตุน้ำนะครับค่าชายสามดาบเก้าโล่สิบนะครับผมมีท่ารวมร่างด้วยกันสองท่ารวมร่างน้ำหนึ่งใบครับผมดาบจะเป็น Attack สิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็รวมร่างน้ำสองใบนะครับผมดาบจะกลายเป็นสิบสองนะครับผมอ่ามี ability ใน text box ครับบอกว่ามีน้ำอื่นในสนามเรานะครับผมซิลนี้เข้ามาในสนามซิลหนึ่งใบติด Freeze Curse นานถึงสอง turn นะครับลงมาแล้วแช่เลยนะครับผมต้องบอกว่า ability นี้นะครับผมถ้าเกิดเราไปใช้ผลักซิลที่อยู่ใน attack line นะครับผมเขาจะลงไปอยู่ defense line และหลังจากนั้นถ้าเราวิ่งไปตีเนี่ยก็จะทำให้เขาสามารถใช้ Master Heart ได้นะครับผมอันนี้ผมมองว่ามันกลายเป็นข้อดีกับฝั่งตรงข้ามไปนะครับผมแต่วิธีการที่ผมคิดว่าน่าจะใช้แล้วดูดีที่สุดนั่นก็คือเอาไว้แช่ซิลใน defense line ที่พร้อมจะเป็นใบรอง หรือว่าพร้อมที่จะขึ้นมาบุกเรา turn หน้าได้ครับแล้วถ้าเจอตัวที่ attack line เราก็สังหารตัวที่ attack line ให้ได้แค่นั้นก็พอนะครับผมเนาะแล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่าซิลนี้ต่อสู้กับธาตุไฟนะครับผมซิลนี้ดาบบวกหนึ่งจนจบการต่อสู้นะครับผมใช้เทคต่อสู้เลยนะครับผมไม่ว่าเราจะโจมตีไปหรือธาตุไฟจะโจมตีมานะครับผมเราก็จะได้บวกหนึ่งจนจบการต่อสู้เท่านั้นนะครับไม่ได้จนจบ turn นะอ่าตามนั้นครับผมโอเคไปดูใบถัดไปครับผมนั่นก็คือ อาราน่านะครับผม ก็สำหรับอาราน่านะครับต้องบอกเลยว่า เอามาทำ combo ร่วมกับอังเดได้ดีมากนะครับผมนั่นก็คือ ในหมวดของการใช้ skill การใช้ skill แล้วกันนะครับผมไปดู skill นะ อ่า เอ็ม พี นะครับผมจ่ายสองนะครับผมมีซิลที่ติด Freeze Curse นะครับในสนามซิลหนึ่งใบดาบบวกสอง หนึ่ง turn นะครับผมนั่นก็คือทำ combo กับอังเดตอนลงมาแล้วยิง freeze เลยครับผมเนาะสามารถจ่ายสอง เอ็ม พี ครับ buff พลังให้ใครก็ได้ครับแค่มีซิลติด Freeze Curse นะครับผมอ่ะเอามาใช้แค่นี้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นผมใส่ไว้สี่นะครับผมแล้วก็ ค่าดาบเป็นเก้านะครับผมโล่สิบนะครับผมมีท่ารวมร่างครับมองว่ารวมร่างหนึ่งใบนะครับผมยืนดาบสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ถ้ารวมสองใบนะครับผม ดาบจะเป็นสิบการโจมตีเป็นอนะครับผมแล้วก็ เอ็ม พี ค่าโจมตีห้าหน่วยนะครับผมแต่ในภาพของการ์ดตรง เอ็ม พี ห้านะครับผมน่าจะใส่สัญลักษณ์ผิดนะครับหรือใส่เป็นรูปโล่ซะอย่างนั้นนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวคงต้องรอใบแก้กันครับผมอ่ะแล้วก็ skill ถัดมาครับบอกว่า เอ็ม พี หนึ่งครับล้างผลของ Poison Curse นะครับผมให้กับซิลหนึ่งใบนะครับผมก็เอาจริงๆครับรักษา curse ได้ทุกชนิดก็ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ดูเก่งนะครับผมเพราะฉะนั้นล้างแค่ Poison ก็โอเคนะนะครับผมไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยรุนแรงด้วยนะใบถัดมาครับผมนั่นก็คือ Hydra นะครับผมทำไมไฮด้าใส่สองนะครับผมต้องบอกเลยว่าไฮด้านี่เป็นตัวที่แอบจังหวะหาลงแบบหาจังหวะลงยากนะครับผมเพราะว่าด้วยค่าร่ายที่ค่อนข้างหนักด้วยนะครับผมแล้วก็ ability ที่ทำงานค่อนข้างจะมีข้อจำกัดนะครับผมอ่ะข้อมูลไฮด้าครับ เอ็ม พี ค่าร่ายห้าธาตุน้ำนะครับผมชายสามดาบแปดโล่เก้านะครับผมรวมร่างน้ำหนึ่งใบนะครับผมดาบเป็นสิบแต่พอรวมร่างอันที่สองนี่แอบยากเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะต้องโมสองสีนะครับผมอ่านั่นก็คือน้ำหนึ่งมืดหนึ่งนะครับผมดาบถึงจะเป็นสิบเอ็ดนะครับผมรวมร่างยากแถมค่าพลังขึ้นกระจิงเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่ในการรวมร่างขั้นสองนะครับผมอ่ะ ability บอกว่ามีน้ำสองใบในชายเราบังคับว่าต้องมีตัวเดสมอลเล่ไปแล้วนะครับผมอ่าซิลนี้เข้ามาในสนามนะครับซิลหนึ่งใบติด Poison Curse สอง turn สอง turn นี่หมายถึงเราบอกผ่านนับเป็นหนึ่ง turn ฝั่งตรงข้ามบอกผ่านนับเป็นสอง turn นั่นคือ dead เลยนะครับผมแพ้เลยนะครับถ้าไม่มีการรักษา curse ณจุดนั้นนะอ่ามี skill ห้อยท้ายครับบอกว่า เอ็ม พี สอง Attack Line ครับซิลนี้รวมร่างซิลหนึ่งใบติด Poison Curse นานถึงสี่ turn นะครับผมก็เราจบฝั่งตรงข้ามจบเราจบฝั่งตรงข้ามจบสองรอบนะครับผมเดสมอลเล่เลยนะครับผมติด Poison Curse ไปนะครับผมเหตุผลที่ใส่มาแค่สองคือพลังไฮด้ามันไม่ได้ใหญ่ตามตัวมันนะครับผมนะครับผมบวกกับท่ารวมร่างนี่คือแบบบอบบางนะครับผมใจจริงอะอยากให้แบบ เอ่อถ้าไฮด้ารวมร่างยากนะครับอาจจะต้องแบบค่าดาบจะต้องกลายเป็นสิบสองด้วยซ้ำนะครับผม <laughs> คิดว่าอย่างนั้นนะครับผมแต่ตอนนี้เป็นสิบเอ็ดไปนะครับผมก็ตามนั้นครับผม แต่ก็อาจจะมีท่าเล่นอย่างอื่นแล้วมั้งอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่านี่คือคือเพิ่งจะเป็นชุด starter เองนะครับผมตัวต่อไปครับอามาดีรอนนะครับผมอ่าใส่ไปสี่เลยครับผมอ่าตัวนี้เนี่ย ให้ความรู้สึกเป็นตัวแบบแอบวิ่งตี Knight นะครับผมเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยทุก deck ก็จะมี Knight หมดเลยนะครับผมเนาะด้วยค่าร่ายที่แบบค่าร่ายก็โอเคครับค่าร่ายแค่สองนะครับผมชายสองดาบเจ็ดโล่เก้านะครับผมรวมร่างปุ๊บธาตุน้ำหนึ่งใบ ดาบขึ้นมาเป็นแปดคือขึ้นมาหนึ่งจุดเองน่ารักที่เป่งเลยนะครับผมแล้วก็ ถ้าบวกขั้นสองนะครับผมก็คือรวมร่างน้ำสองใบดาบจะเป็นสิบนะครับผมกระเด้งจากปกติขึ้นมาจากสามเป็นสามหน่วยเลยนะครับผมยืนสิบแทน มี ability บอกว่าซิลนี้โจมตี Hashtag Knight นะครับผมซิลนี้ดาบบวกสองนานถึงสอง turn นะครับผมก็คือใครเล่น Knight แล้วเอา Knight มายืนนะครับผมเจ้าอามาดีรอนนี่จ้องเลยนะครับเพราะว่าเขาไปตีเสร็จปุ๊บแล้วเขาจะได้บวกสองนะครับผมนานถึงสอง turn ด้วยนะครับผมในกรณีที่แบบว่าอ่ะตั้งตีไม่ได้ไม่มีใครให้ตีที่เป็น Knight ยังมี skill ให้ด้วยนะครับผมบอกว่าจ่ายสอง เอ็ม พี Attack Line ซิลนี้รวมร่างซิลหนึ่งใบติด Freeze Curse สอง turn นะครับผมแช่นานถึงสอง turn นะครับผมก็ในเรื่องของการยิง freeze เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกเลยอาจจะดันตัวตีของเขาลงนะครับผมหรือว่าไป freeze curse กับตัวที่รอรวมร่างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เตรียมการอยู่ในช่วง defense line นะครับผมก็สามารถยิง freeze แช่เขาไว้ได้นะครับเป็นรูปแบบของการคัดเกมนะครับผมแล้วก็มีการติด freeze นะครับผมอาราน่าก็จะแบบใช้ skill buff พลังสองหน่วยให้กับใครก็ได้นะครับผมก็ตามนั้นเลยดูดีครับผมใบถัดไปนะครับผมน้องไซเลนนะครับผม ต้องบอกว่ารวมร่างยากอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือรวมร่างมืดนะครับผมนะทำให้ concept ของการรวมร่างมันจะแตกๆนิดหน่อยนะครับผมแต่ถามว่ามีใบที่ support ให้ ไซเลนทำงานได้ประสิทธิภาพไหมต้องบอกว่ามีนะครับผมอ่ะไปดูข้อมูลครับค่าร่ายเพียงหนึ่งเท่านั้นครับผมธาตุน้ำชายหนึ่งนะครับผมดาบสี่นะครับโล่หก รวมร่างธาตุมืดเท่านั้นนะครับผมบวก ค่าดาบจะเด้งเป็นหกนะครับผมแต่แน่นอนครับหกก็ไม่น่าจะวิ่งไปตีใครนะครับผมแต่วิธีใช้ก็คือ skill นั่นเองนะครับผมอ่า skill บอกว่า เอ็ม พี Attack Line นะครับ เอ็ม พี สอง Attack Line ซิลนี้รวมร่างซิลหนึ่งใบติด Charm Curse สอง turn อ่านิยามการ Charm Curse ก่อนนะครับผมการ Charm Curse นะครับเมื่อติด curse ปุ๊บอ่าซิลที่โดน Charm Curse เนี่ยครับจะสามารถ เลือกลายได้นะครับผมก็คือเลือกกำหนดลายได้นะครับผมเมื่อโดน curse ปุ๊บเนี่ยและถ้าเกิดไม่ไม่แก้ไม่รักษานะครับผมจะถูกเลือกกำหนดลายได้ ยกตัวอย่างเช่นการใช้ skill Charm Curse เนี่ยครับมันจะใช้ในช่วง combat phase ซึ่งจริงๆนะครับ combat phase เราจะไม่มีการย้ายลายนะครับผมอ่าเราจะย้ายลายไปมาไม่ได้นะครับผมแต่ผลของ Charm Curse ในชุดเนเวล่านะครับบอกว่าเมื่อติด Charm Curse สามารถเลือกลายได้ครับผมก็บังคับขึ้นมา attack line ได้นะครับผมหลังจากนั้นก็สั่งโจมตีได้เลยนะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับผมนะหรือถ้าเรา Charm Curse ใน Attack Line ก็สั่งเขาลงไป Defense Line ได้ครับผมประมาณนั้นเองนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะกระตุกข้างหลังขึ้นมาเนาะเพื่อเอามาตีให้เตะให้ตายกันเองประมาณนี้ครับผมนะ โอเคตามนั้นจ้า ขยับไปใบถัดไปนะครับผม อควาแรตนะครับผมก็เป็นหนูน้ำอีกหนึ่งตัวนะครับผมอ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เทคอย่างที่เคยอธิบายไปนะครับว่ามีสองใบมันจะบวกขึ้นสองนะครับมีอื่นสองใบนะต้องบอกว่ามีใบอื่นสองใบนะครับผมสองใบเป๊ะๆนะมันจะบวกสองแต่ถ้ามีสามใบขึ้นไปเมื่อไหร่มันจะบวกสี่แทนครับแล้ว concept ที่ว่า ability บวกสองมันจะแตกซึ่งบวกสองมันจะไม่ติดนะครับอันนี้ confirm จาก <laughs> จากผู้ทำการแล้วนะครับผมเนาะโอเคตามนั้นจ้า ใบสุดท้ายที่ผมแอบใส่มานั่นก็คือเซเบรัสนะครับผมคือหลักๆต้องบอกก่อนเลยว่า ชุดนี้นะครับชุดของอังเดเนี่ยในเรื่องของการบวกพลังเนี่ยมันมีแค่ อังเดที่ว่าสู้กับไฟนะครับผมมีอาราน่าเมื่อเอ่อเห็นคนติด Freeze Curse นะครับจ่ายสอง เอ็ม พี บวกสองนะครับผมแล้วก็มีแค่อามาดิลอนเท่านั้นเองครับที่ ตี Knight แล้วก็บวกพลังนอกที่เหลือครับมันบวกพลังไม่เป็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับในเรื่องของการใส่เซเบรัสครับผมมองว่ามีข้อดีสองอย่างก็คือหนึ่ง เอามาเจาะซิลรองฝั่งตรงข้ามครับผมแม้ถ้ารวมร่างเราน้อยก็ตามแต่บังคับ fight เลยว่าถ้าฝั่งตรงข้ามรวมร่างมาใบรองของเขาค่าพลังไม่ต่ำกว่าเจ็ดเนี่ยครับเซเบรัสไปไถแน่นอนนะครับผมอ่าเซเบรัสไปไถแล้วก็ข้อดีข้อที่สองก็คือ ในการรวมร่างกับธาตุมืดนะครับผมอย่างเช่นไฮด้าหรือไซเลนก็ตามนะครับผมก็คือจะมีการรวมร่างธาตุมืดด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ครับก็เลยแอบใส่เซเบรัสเข้ามานะครับผมเนาะตามสภาพครับผมเซเบรัสนี่ตัว top จริงๆนะครับผมยังไม่คิดสภาพว่าถ้าไปเล่นกับมืดตรงๆเนี่ยเซเบรัสจะเก่งแค่ไหนนะครับผมอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู ในโซนของ Mystic กันดีกว่านะครับไป โอเคครับผมเข้าสู่โหมดของ Mystic ครับก็จริงๆ Mystic มัน starter ครับมันก็จะเหมือนเหมือนกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอ่ะใบแรกที่ใส่ครับนั่นก็คือแหวนน้ำ เหมือนเดิมครับความสามารถก็คือตามนั้นเลยนะครับผมชายหนึ่งชายสองนะครับบวกดาบสองโล่หนึ่งนะครับผมชายสามเมื่อไหร่บวกดาบแค่หนึ่งนะครับผมตามนั้นเลย Inquisition นะครับผมทำลาย Mystic ใบอื่นหนึ่งใบอ่า No attacking นะครับผมห้ามโจมตีนะครับผม นะฮะแล้วก็ใบถัดไปหยินนะครับผมลดดาบยกโล่นะครับผมนั่นก็คือดาบลบสองโล่บวกสองนะครับผมส่วนหยางครับผมก็จะเป็นใบแบบเดิมนะฮะยกดาบลดโล่นะครับผมนั่นก็คือดาบบวกสองโล่ลบสองนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับผมก็คือ Seven Silver นะครับผมแต่คราวนี้ผมลดจำนวนแล้วครับผมเนื่องจากในเรื่องของการ deck นี้เนี่ยแอบมีการใช้ skim แล้วก็ปั๊มพลังนะครับเพราะฉะนั้น Seven Silver ผมเลยลดจำนวนลงมาหนึ่งใบนะครับใส่แค่สองแทน และมาแบ่งปันพื้นที่ให้กับใบนี้ครับ เมอร์ลิน อ่าเมอร์ลินบอกว่าเป็น พี เอส หนึ่ง turn นะครับผมสวมใส่ให้กับซิลนะฮะ ซิลที่ติด Mystic นี้สามารถใช้ skill ได้โดยไม่ต้องตรงตามเงื่อนไขนะครับผมอ่าไม่ต้องตรงตามเงื่อนไขการรวมร่างนะครับผมนั่นหมายถึง ปัจจัยหลักๆเลยครับผมเอามาให้น้อง ไซเลนนะครับผมเพราะน้องไซเลนครับมันจะต้องรวมร่างมืดแล้วมันใช้ค่อนข้างลำบากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือค่าไล่น้องแค่หนึ่งนะครับผมเราก็ติดเมอร์ลินให้น้องสักหน่อยสองนะครับผมแล้วก็วิ่งขึ้นนะครับ attack line ก็ใช้สาม สี่ครับกระตุกฝั่งตรงข้ามทะเลาะกันเองนะครับผมนะใช้ Charm Curse นั่นแหละครับแล้วก็แลกศพกันไปนะครับผมนะฝั่งตรงข้ามเดสมอนเล่ไม่รู้นะครับแต่ว่าน้องขึ้นไปเนี่ยยังไง turn หน้าน้องโดนตีแน่นอนครับผมการันตีเลยนะครับเพราะว่าน้องแค่ attack นะครับค่าดาบแค่สี่เท่านั้นเองนะครับผมเป็นการเอาเลเวลหนึ่งของเรานะครับไปแลกกับตัวสำคัญสำคัญฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมอร์ลินก็เลยทำท่าที่แบบว่า เพื่อให้น้องไม่ต้องรวมร่างครับก็มาถึงน้องจิ้มติด skill วิ่งไปเลยนะครับผมสั่ง Charm Curse ทะเลาะกันเองอ่ะประมาณนั้นแหละครับผมโอเคเนาะตามสภาพครับผมสำหรับเมอร์ลินก็ทำหน้าที่แค่นี้เลยครับสำหรับ starter นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าผิดพลาดประการใดนะครับติชมกันเข้ามาได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆปรับนะครับผม <laughs> ก็จริงๆก็แอบ fail เหมือนกันครับในเรื่องของการทำเฟเดเซียออกไปแล้วเสียงมันอู้อี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะตัดคลิปใส่ใจนะครับผมให้รายละเอียดมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ลาซะที่ไหนไปดูวิธีการตั้งบอร์ดชั่วคราวนะครับผมเล่นๆกันก่อนนะโอเคครับไปดูกันจ้ะโอเคครับผมเข้าสู่วิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับตั้งบอร์ดเบื้องต้นในเรื่องของการทำเกมของ Annedisonge นะครับผมก็ต้องบอกครับว่าแน่นอนครับ <laughs> ช่วงต้นๆนะครับตั้งเกมลงมาเนี่ยก็อาจจะต้องยืนที่ defense line นะครับผมเพื่อ save ตัวเล่นนะครับผมโดยถ้าฝั่งตรงข้ามบุกมานะครับผมเราก็จะใช้ในเรื่องของ Master Heart รับแทนนะครับผมเพื่อคงสภาพไว้ให้เรามีซิลไว้เตรียมวัตถุดิบในเรื่องของการรวมร่างนั่นเองนะครับผมในกรณีที่เราตั้งได้สักระยะหนึ่งนะครับเพิ่มมีตัวเล่นแล้วสำคัญสำคัญบางตัวแล้วนะครับผมยกอย่างเช่นมีอาราน่าในสนามนะครับผมก็จะเริ่มทำเกมบุกนะครับผมวิธีการทำเกมบุกผ่านสองคนครับนั่นก็คือ อังเดรหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็อามาดิลอนนั่นเองนะครับผมอ่าสองคนนี้จะเป็นตัวบุกทำเกมนะครับผมแต่ผมให้น้ำหนักไปทางอังเดรที่ทำเกมบุกได้เร็วกว่านะครับเพราะว่าลงมาเนี่ยสามารถขัดเกมฝั่งตรงข้ามในเรื่องของการแช่บอร์ดได้ด้วยนะครับผมส่วนถ้าฝั่งตรงข้ามยืน Knight นะครับผมต้องบอกว่าอามาดิดอนกระโดดเข้ามาเลยครับผมแรงแน่นอนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยถ้าได้ text นะครับก็คืออังเดรเนี่ยจะ freeze curse เนาะคราวนี้ครับอาราน่าก็จะทำเทคในเรื่องของการปั๊มพลังให้เพื่อนได้นะครับผมณจุดนี้อาจจะแบบว่าอ่ะอังเดเนี่ยครับรวมร่างนะครับผม หรือเอาเป็นอังเดก็ได้ครับรวมร่างนะยืนสิบเอ็ดนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นไฟด้วยเนี่ยครับอังเดสู้ก็จะบวกหนึ่งด้วยนะครับผมก็จะเป็นสิบสองเลยนั่นเองนะครับผมแต่ในกรณีนี้ก็คือแบบ safe safe ก็ประมาณนี้ครับผมอามาดิลอนตี Knight นะครับผมจากดาบเจ็ดปกตินะครับผมก็จะเป็นบวกสองเป็นเก้านะครับถ้าตี Knight นะแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็น Knight ที่ตัวใหญ่กว่าเก้าอีกนะครับผมจังหวะที่อังเดลงนะครับผมก็อาราน่าก็ใช้ skill buff พลังให้อามาดิลอนก็ได้นะครับผมอ่าก็จะเป็นพลังสิบเอ็ดนะครับผมวิ่งไปตีได้นะครับผมแล้วก็ผลบวกเนี่ยจะค้างไว้สอง turn นะครับผมส่วน skill เนี่ยของอาราน่าบวกสองเนี่ยมันจะค้างแค่ turn เดียวนะครับผมก็คือบอกผ่านกันหมดแล้วนะครับผมอ่ะในเรื่องของการทำตัวเล่นครับแลกศพต้องบอกเลยว่า ชุด Annedisonge นะครับต้องมีคนวิ่งไปตายอย่างน้อยๆอามาดิลอนเนี่ยต้องเดสมอลเล่แล้วนะหลายคนบอกโอ้เสียดายจังเลยเอาน้องไปเดสมอลเล่แต่จริงๆครับก็เตรียมการไว้ให้กับคนนี้ <laughs> นะครับผมไฮด้ากระโดดเข้ามานะครับผมนั่นก็คือถ้าถ้าเป็นไฮด้าเข้ามาเนี่ยปั๊บแล้วและซิลในชายเรามีสองใบนะครับผมธาตุน้ำสองใบในชายมันเข้ามาปุ๊บซิลหนึ่งใบติด Poison Curse เลยครับแน่นอนคือแบบ เราบอกผ่านก็เหลือแบบอีกครึ่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามบอกผ่านก็เดสมอลเล่เลยผมมองว่ามันจะเก่งนะตอนนั้นนะครับผมนะในเรื่องของการรวมร่างก็จะลำบากลำบากหน่อยๆนะครับผมอ่าตามนั้นเลยครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับใส่หนูใส่อะไรมาใส่ใส่น้องหมานะครับผมเซเบรัสเข้ามาก็เพื่อมาถ่ายใบรองฝั่งตรงข้ามนะครับผมอ่านะบางจังหวะถ้าใส่เอ่อ mythic เอ่อเมอร์ลินนะครับผมยังไม่มาไซเลนยังทำงานไม่ได้ครับเราสามารถเอาเซเบรัสนะครับไปลองรวมร่างให้กับน้องไซเลนหรือเอาไปซ่อนไว้กับไฮด้าก็ได้นะครับผมแต่ในจุดสำคัญก็คือถ้าไปใส่กับไซเลนต้องยอมรับสภาพเลยครับว่าขึ้นไป charm ตัวสำคัญเขาได้ก็จริงนะครับสังหารเขาได้ก็จริงแต่ถ้าเขายังไม่ end game นะครับผมชายเขายังไม่เต็มปุ๊บเนี่ย ไซเลนเป็นศพแน่นอน <laughs> นะครับผมตามนั้นเลยนะฮะก็จังหวะนี้ก็คงต้องอยู่ที่อ่า mythic นะครับผมอ่าเมอร์ลินเข้ามานะครับผมกระตุกให้ไซเลนใช้เทคนะครับแล้วไซเลนก็กระโดดขึ้นไปยิง charm curse เล่นนั่นเองนะครับผมที่เหลือก็อยู่ที่ mystic card เลยครับผมว่าเราจะรับมือได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับดวงนะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้เลยในเรื่องของการจั่วการ์ดคือถ้าเป็น summoner ตัวเก่าเนี่ยเราสามารถคำนวณได้ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยบอร์ดซิลเราพอแล้วเราก็จะจั่วแต่ mythic mystic ได้แต่กลายเป็นว่าพอทุกอย่างมันมาอยู่รวมกันครับมันตัดช่องโหว่ระหว่าง professional กับผู้เล่นทั่วไปนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมลองเล่นผ่าน Discord กับน้องปุ๊บเนี่ยโอ้โหจั่วซิลมหากาฬแล้ว mythic ขึ้นสองใบนะครับในขณะที่น้องตั้งตัวหนึ่งแล้วรวมร่างขั้นสามปั๊บยืนหน้าตัวเดียวครับหลังจากนั้น mythic น้องทั้งมือน้องเอาตัวเดียวไล่ตีแตกทั้งกระดานจ้า <laughs> นะครับผมเนี่ยครับก็ก็ต้องยอมรับสภาพไปนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกครับว่ามันตอบโจทย์นะวิธีการเล่นรูปแบบนี้คือมันตอบโจทย์กับเด็กเล็ก ๆ ที่อยากสัมผัสรูปแบบของ summoner นะครับผมและในอนาคตถ้าเขาชอบหรืออะไรวิธีเนี้ยเขาสามารถเลือกที่จะไปเล่นในรูปแบบของพรีเมียมนั่นก็คือรูปแบบที่แบบเราเล่นกันอยู่ปัจจุบันนะครับผมสำหรับสายสายนี้เนี่ยสำหรับสายเนเวล่าเนี่ยครับต้องบอกว่าออกแบบมาเพื่อลดช่องโหว่เว้นระยะห่างระหว่างผู้เล่นความสามารถผู้เล่นสักนิดนึงนะครับผมมันจะมันจะกลายเป็นขำๆกันเลยนะครับเกมขำๆนั่นแหละเนาะ โอเคครับผมก็วิธีการเล่นของอังเดครับก็จะรูปแบบประมาณนี้เองนะครับผมอ่าที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในจังหวะการเล่นครับเนาะ โอเค คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวซ่อมคลิปฟาเลเซียด้วย <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ